สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะมานำเสนอวิธีการในการ download เอกสารจากเว็บไซต์ Scribd.com ซึ่งเป็นแหล่งแชร์ไฟล์เอกสาร แชร์ไฟล์หนังสือหรือ Audio Book นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารนามสกุล .doc pdf หรือว่าพวกไฟล์งานนำเสนอพวก PowerPoint พวก Presentation นะคะวิธีการที่คุณจะ download เอกสารได้ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ คุณก็ต้องอัปโหลดเอกสารนะคะไปที่เว็บไซต์ Scribd.com เพื่อเป็นการแชร์ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะอัปโหลดเอกสารใดๆไปเลย ก็มีวิธีการในการ download แบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณจะต้องมาดูตรงนี้ก่อน นี่คือ URL ที่ใช้ในการ download เอกสารนะคะ แต่ว่าเมื่อคุณจะเอาไป download เอกสารใดๆ ก็ตามจะต้องมาเปลี่ยนค่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็น document ID นะคะ ไปต้องหา document ID แล้วก็ต้องค้นหา access key ของเอกสารนั้นๆนะคะ วิธีการก็คือยกตัวอย่างนะคะดิฉันจะ download เอกสารนี้เป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เมื่อดิฉันค้นหาแล้วต้องการ download เอกสารนี้ดิฉันก็จะมาคัดลอกเอาตัวนี้ค่ะ ที่อยู่บน URL ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เป็น document ID คุณก็คัดลอก document ID ตัวนี้มานะคะ เสร็จแล้วเอาไปใส่ ตรงนี้ตรง document ID แก้ลบออก แล้วก็ Ctrl V วาง document ID ตัวนี้ลงไป หลังจากนั้นคุณต้องไปหา access key ค่ะ access key อยู่ที่นี่ กลับมาที่เว็บ Scribd อีกครั้งนะคะ วาง cursor ลงไปตรงเอกสารตรงว่างๆสักที่หนึ่ง แล้วก็คลิกขวาไปที่ View Page Source ค่ะ ต่อจากนั้นกดปุ่ม Ctrl และ F ที่ปุ่มคีย์บอร์ดนะคะหาคำว่า access key โดยการพิมพ์ access key ลงไปแล้วก็กด enter เราก็จะสามารถเห็น access key อยู่ตรงนี้เจอละเขาจะค้นหาให้อยู่ที่นี่ค่ะ ตัวนี้ access key ให้คุณคัดลอกเอาค่า access key ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ในเครื่องหมาย semicolon คัดลอกมา copy เสร็จแล้วเอามาวางที่ URL access key เท่ากับลบตัวนี้ออก เรา copy มาแล้วเราก็มา Ctrl V วางลงไป เรียบร้อยเราเปลี่ยนค่า document ID เปลี่ยนค่า access key ใน URL เรียบร้อย แล้วก็คัดลอก url ฉบับเต็มทั้งหมดและเอากลับมา วางเดี๋ยวปิดตรงนี้ไปเลยก็ได้ เปิดแท็บใหม่ วาง url ที่คัดลอกมาลงไปในช่อง address bar แล้วก็กด enter ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเอกสารที่คุณต้องการ download ก็ จะมาอยู่ในรูปแบบของการอ่านแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 20 หน้า โอเค คราวนี้ให้คุณคลิกไปที่ คำสั่ง print ค่ะ นะคะ มีทั้งหมด 20 หน้าก็ print ทั้งหมดก็คลิกไปที่ print หลังจากนั้นคุณก็มาเลือก printer นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น printer ทั่วๆไปมันก็จะออกไปที่เครื่อง printer ถูกไหม แต่ถ้าเราจะเก็บเอกสารนี้ไว้ในเครื่องเราก็ไปหา printer ที่เป็น pdf นะคะ เก็บไว้อย่างดิฉันเองก็จะมี Foxit PDF Printer นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็น Acrobat Reader แต่ถ้าคุณไม่มีเลยเนี่ย เลือกตัวนี้ก็ได้ค่ะ Microsoft XPS Document Writer นะคะ มันก็จะเก็บเป็นไฟล์ในรูปแบบของเอกสารในรูปแบบของรูปภาพไว้ให้คุณ นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้วิธีนี้ผ่านเว็บไซต์ Google Chrome ก็อาจจะ print เป็น Save as PDF ได้เลยนะคะ อันนี้ดิฉันใช้ผ่าน Firefox ก็จะเลือกตัวนี้ละกัน Foxit Reader PDF Printer นะคะ โอ เค ตกลง มันก็จะเก็บไว้ที่ดิฉันยกตัวอย่างเอาไว้ที่ Desktop แล้วกัน ตั้งชื่อว่าแผน ค่ะ เลือก Save รอสักครู่นะคะ ให้เอกสาร download เสร็จสิ้นปริ้นเสร็จสิ้น มันก็จะ รันหน้าขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะคะ เรียบร้อยมาแล้วค่ะ ไฟล์ที่ชื่อว่าแผนนามสกุล .pdf มีทั้งหมด 20 หน้า ก็จะถูกเก็บไว้ในตัวเครื่องของคุณเรียบร้อยแล้ว ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บตัวนี้นิดนึง นี่ไง ก็อยู่ใน ตัวเครื่องนะคะ ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเรียบร้อย เปิด อีกทีก็ได้ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการในการ บันทึก เอกสารจากเว็บไซต์ scribd.com นะคะ วิธีการง่ายๆ สามารถใช้วิธีนี้ในการ download เอกสาร ที่ฉันใช้หลายรอบก็สามารถ download ได้ ทุกไฟล์นะคะ ก็ ลองเอาไปใช้ดูกันนะคะ คิดว่าน่าจะได้ผลแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ